พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในอุฏฐานสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก หนึ่ง บุคคลจำพวก ดำรงชีพอยู่ด้วยผลของความขยัน ไม่ใช่ดำรงชีพอยู่ด้วยผลของกรรม สอง บุคคลจำพวกดำรงชีพอยู่ ด้วยผลของกรรม มิใช่ดำรงชีพอยู่ ด้วยผลของความขยัน สาม บุคคลจำพวกดำรงชีพอยู่ ด้วยผลของความขยันบ้าง ด้วยผลของกรรมบ้าง สี่ บุคคลจำพวก ดำรงชีพอยู่ ด้วยผลของความขยันก็ไม่ใช่ ด้วยผลของกรรมก็ไม่ใช่ นี้แหละคือบุคคลสี่จำพวก ที่มีปรากฏอยู่ในโลกนี้ บุคคลประเภทแรก ใช้ความขยันหมั่นเพียรเป็นหลัก ไม่เกียจคร้าน ในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชนชั้นกลาง คือพวกพ่อค้า นักธุรกิจ หรือมหาเศรษฐีทั้งหลาย เพราะคนเหล่านี้ มักเริ่มต้นชีวิตจากศูนย์ หรือเริ่มต้นจากความยากลำบากมาก่อน แต่มีความขยันหมั่นเพียร ใช้สติปัญญา คิดหาหนทางสู่ความสำเร็จ ในธุรกิจ หน้าที่การงาน เมื่อประสบความสำเร็จ ก็บอกกับทุกๆคนว่า นี่คือผลของความเพียร ที่เกิดจากหนึ่งสมองสองมือ ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่าง ของผู้ที่ได้ชื่อว่า ดำรงชีพอยู่ด้วยความขยัน แต่ไม่ได้ดำรงชีพอยู่ด้วย ผลของกรรม สำหรับประเภทที่สอง คือผู้ที่ทำบุญเอาไว้ดี พอเกิดมาก็มีทุกอย่างพร้อม เพราะกุศลกรรม ทำให้สมบูรณ์ในสมบัติทุกอย่าง หรือพวกเทวดาทั้งหลาย ตั้งแต่เทวดาชั้นจตุมหาราชิกาเป็นต้นไป จนถึงสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวดี ชาวสวรรค์เขาก็จะเสวยทิพยสมบัติ ซึ่งเกิดจากผลบุญอย่างเดียว ไม่ต้องมีการทำมาหากิน ไม่มีการศึกษาเล่าเรียนเหมือนโลกมนุษย์ ทิพยสมบัติทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นผลของกุศลกรรมทั้งสิ้น เมื่อไม่ต้องทำมาหากิน มีแต่ความเพลิดเพลินบันเทิงใจ เสวยสมบัติที่ตนเองได้ทำเอาไว้ จนกว่าจะหมดอายุไข ประเภทที่สาม ดำรงชีพอยู่ด้วยผลของความขยัน และผลของกรรมรวมกัน ซึ่ง หมายเอาเหล่าอิสระชน ผู้มีศักดิ์ใหญ่ในแผ่นดิน ตั้งแต่พระราชามหากษัตริย์ อำมาตย์และข้าราชการเป็นต้น การจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ มีหน้าที่ตำแหน่งใหญ่โตในทางสังคมนั้น ต้องอาศัยความเพียรพยายาม ต้องอาศัยสติปัญญาพิจารณาหาหนทาง สู่ความรุ่งโรจน์ และสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือ ต้องอาศัยบุญเก่าด้วย ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า บุญนั้น อำนวยผล ที่น่าปรารถนาทุกอย่างแก่เทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ ปรารถนาอิตผลใดๆ ก็สำเร็จดังใจหวัง เพราะพลังแห่งบุญ การได้รูปสมบัติที่งดงาม มีวรรณะเปล่งปลั่ง มีเสียงไพเราะ มีสวดทรงดี มีบริวารที่อยู่ในโอวาท ผลทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากบุญ การจะได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี เป็นพระราชามหากษัตริย์ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ต้องอาศัยบุญเป็นที่ตั้ง เหมือนดังเรื่องของชายหนุ่ม ผู้พลิกผันชีวิต จากคนเลี้ยงช้างกลายมาเป็นพระราชา เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ พอเจริญวัยแล้ว ก็ได้ศึกษา เล่าเรียนศิลปวิทยาทุกชนิด ในเมืองตักกศิลา เมื่อบิดามารดาเสียชีวิตลง ท่านจึงออกบวชเป็นดาบส อยู่ในป่าหิมพานต์ เป็นผู้ทรงอภิญญาห้า หลังจากที่บำเพ็ญพรตอยู่ในป่าเป็นเวลานานแล้ว ก็ได้ออกจากป่า เข้าไปบิณฑบาตในเมือง ได้พำนักอยู่ในพระราชอุทยาน ของพระเจ้ากรุงพาราณสี นายหัตถาจารย์ หรือคนฝึกช้างเห็นพระดาบส ก็บังเกิดความเลื่อมใส ได้ชักชวนภรรยาไปคอยอุปถาก ดูแลเป็นอย่างดี เป็นเวลาแรมปี ทำให้พระดาบส ไม่ลำบาก ในเรื่องอาหารการขบฉัน สามารถเอาเวลาที่มีอยู่ ไปทำความบริสุทธิ์ได้เต็มที่ อยู่มาวันหนึ่ง นายหัตถาจารย์และบริวาร ได้พาช้างไปอาบน้ำในแม่น้ำ ก็ได้เห็นถาดอาหารลอยมา เมื่อเปิดออกดู ก็เห็นเป็นเนื้อไก่ปิ้งอย่างดี จึง นำกลับบ้าน ให้ภรรยาจัดเป็นสำรับ ไว้สำหรับถวายพระดาบสในวันรุ่งขึ้น พอรุ่งเช้า พระดาบสมาฉันภัตตาหาร ที่บ้านของนายหัตถาจารย์ตามปกติ ก่อนฉัน ท่านพิจารณาเห็นด้วยตาทิพย์ว่า เนื้อไก่นี้ เป็นเนื้อไก่ของไก่ที่มีบุญ ใครได้รับประทานเนื้อล่ำ จะได้เป็นพระราชา ท่านยังแบ่งเนื้อล่ำของไก่ให้นายหัตถาจารย์รับประทาน ส่วนเนื้อด้านนอก ได้มอบให้ภรรยาของนายหัตถาจารย์ ส่วนตัวท่าน ฉันแต่เนื้อติดกระดูกเท่านั้น เมื่อฉันเสร็จ ก็ให้พร แล้วก็ได้บอกว่า จากนี้ไปอีก3 วัน ท่าน จะได้เป็นพระราชา ให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี จากนั้นก็กลับอาสมไป ผ่านไป3 วัน พระเจ้าสามันตราช ยกทัพมาล้อมเมืองพาราณสี เนื่องจากพระราชาไม่ชำนาญการรบ จึงรับสั่งให้ นายหัตถาจารย์ปลอมตัวเป็นพระราชา แล้วส่งไปทำการรบแทน ส่วนพระองค์เองปลอมเป็นราชบุรุษออกรบ บังเอิญว่าโชคร้าย ถูกลูกศรของฝ่ายข้าศึกยิงเข้า ทำให้เสด็จสวรรคตทันที ขณะอยู่ในช่วงวิกฤตนั้น นายหัตถาจารย์ ก็คิดจะพลิกสถานการณ์เอาชนะปัจจามิตร จึงสั่งให้คนขนกหาปณะจำนวนมากมาย ออกมาจากท้องพระคลัง และป่าวประกาศไปว่า ผู้ที่ออกรบแนวหน้า จะได้ทรัพย์เหล่านี้เป็นรางวัล พอเหล่าทหาร และชาวพระนครเห็นเงินทองมากมาย ก็เกิดฮึกเหิม อยากได้รางวัล แต่อาสาออกรบกัน จนสามารถปลงพระชนพระราชาฝ่ายตรงข้ามได้ เมื่อมาและชาวเมือง ถวายพระเพลิงพระศพของพระราชาแล้ว จึงปรึกษากันว่า การศึกครั้งนี้ มีนายหัตถาจารย์ เป็นผู้ทุ่มเทในการรบ จนได้ชัยชนะ อีกทั้งยังได้รับการไว้วางใจจากพระราชา ให้เป็นผู้แทนพระองค์ ดังนั้น ที่ประชุมจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ อภิเษกนายหัตถาจารย์ ให้ขึ้นครองราชย์สืบต่อไป และก็อภิเษกภรรยาเป็นมเหสี นี่คือตัวอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จ เพราะอาศัยความเพียร อาศัยสติปัญญา และกำลังบุญในอดีตนะจ๊ะ เนื่องจากการที่จะได้เป็นผู้นำ หรือเป็นผู้ปกครองประเทศนั้น จะอาศัยกำลังความเพียรอย่างเดียวนั้นไม่พอ แต่ต้องอาศัยกำลังบุญด้วย จึงจะประสบความสำเร็จ ในการบริหารประเทศชาติบ้านเมือง สำหรับประเภทสุดท้าย ที่พระองค์ตรัสว่า บุคคลจำพวกหนึ่ง ไม่ได้ดำรงชีพอยู่ด้วยความขยัน และไม่ต้องอาศัยผลแห่งกุศลกรรม ท่านหมายเอาพวกที่เกิดในอบาย เป็นสัตว์นรก เปรต อสุรกายเป็นต้น ซึ่งดำรงอยู่เพราะอกุศลกรรม ที่ทำเอาไว้ในอดีต การที่สัตว์เหล่านั้น สามารถทนทุกข์ทรมานในนรก เป็นเวลายาวนานได้ ท่านกล่าวว่า ไม่ใช่เพราะความเพียร หรือผลบุญอะไรเลย แต่เป็นเพราะวิบากกรรม กรรมนี่แหละเป็นตัวบังคับ ให้สัตว์ต้องเสวยทุกข์ จนกว่าจะหมดกรรม ถ้าวิบากกรรมยังไม่หมด ก็ต้องเกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิดอยู่อย่างนั้น เป็นระยะเวลานานมากทีเดียวนะจ๊ะ ทั้งหมดนี้ก็คือความจริงของชีวิต ที่เราควรศึกษากันเอาไว้ เพื่อเราจะได้ไม่ประมาทพลาดพลั้ง เราเองก็ควรตระหนักไว้เสมอว่า ชีวิตที่จะประสบความสุข และความสำเร็จอย่างแท้จริงนั้น ต้องอาศัยทั้งบุญและความเพียรควบคู่กันไป บุญที่ทำเอาไว้ดีแล้วจะเกื้อหนุนให้ความเพียร ที่เราทุ่มเทลงไป ประสบความสำเร็จอย่างเป็นอัศจรรย์ เกิดมาในภพชาตินี้ นอกจากจะขยันหมั่นเพียร ในการทำมาหากินแล้ว ก็อย่าลืมสั่งสมบุญใหม่ควบคู่กันไปด้วย เพราะบุญจะได้อำนวยผล ให้เราประสบความสำเร็จไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ในที่สุดนี้นะ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์